เมื่อคุณอยากมีของไอเทมในเกมเยอะๆ แต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะมีนี่ UgPhone แอปพลิเคชันขั้นเทพ ระบบคลาวด์ที่สามารถช่วยให้เราฟาร์มไอเทมในเกมที่เราต้องการได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวไหน รวมไปถึงเกมนอกแพลตฟอร์ม Roblox อีกทั้งยังหมดปัญหาที่ต้องมานั่งจ้องจอ หรือรอจนเครื่องร้อน แถมยังกินค่าไฟอีก UgPhone ช่วยได้เยอะมาก และราคาเริ่มต้นแค่ สิบ บาทเท่านั้น พิเศษลดได้อีก ยี่สิบ บาท ถ้าใส่โค้ด ยู จี สี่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  แพ็กเกจดีไปจนถึงระดับพรีเมียม สนใจโหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map Grow a Garden อ่า จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้เล่นตั้งแต่ช่วงไข่อีสเตอร์แล้วนะคะทุกคน ติดงอมเลย แต่ว่าไม่ได้มาทำคลิปไว้ เห็นอีเวนต์ใหม่มา เราก็จะมาขอแจมหน่อย ลูน่าเกี่ยวกับพระจันทร์นะคะ ดูสิ scene ตอนนี้ก็คือแบบว่าพระจันทร์สวยมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเก็บของทำ quest กันนะคะทุกคน ซึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยจะให้เราเก็บผักผลไม้ของเราที่ติด mutation moonlit นั่นเอง เอาไปส่งให้กับเจ้านกฮูกเพื่อที่จะแลกรับของรางวัลต่างๆ เยอะมาก มีแบบว่าพวกเมล็ดเมล็ดผักผลไม้นะคะ แล้วก็ไข่สัตว์เลี้ยงด้วยสภาพบ้านเราตอนนี้ก็คือรกมากเลยนะคะ มีแต่ต้นมะม่วง โอ้ดูสิ มะม่วงลูกนี้ติดสถานะ moonlit แล้วก็เป็น frozen ด้วยนะคะ น้ำแข็ง อันนี้มันน้ำแข็งบ้านใคร ยาวทั้ง map เลย เอามาให้นกฮูกกินนะคะ จะได้กี่ point เราก็ได้มาห้า point เอาอีก อันนี้แปะใจไว้อยู่นะคะ องุ่นอันนี้ได้มาหก point ทุเรียนสี่ ขาดอีกสามเราก็จะได้ถุงเมล็ดนะคะ เรากลับไปเก็บที่สวนกัน ส่วนเราไม่รู้จะมี moonlit ติดมาเยอะไหมทุกคน เพราะว่าเราก็เก็บไปทำ quest มาสักหน่อยแล้วนะคะ อาจจะเหลือไม่มากอ่าโซนหลังบ้านนี่ก็จะเป็นต้นไม้กินคนนะคะ ติดช็อกเยอะมาก นี่นี่นี่ทุกคนองุ่นลูกบักเอก เบิ่มมากหูย หยิบถูกอันด้วย โอ้ดูสิ มันแบบว่าทับตัวเราไปเลยนะ เมื่อวานนะคะทุกคนตอนที่เราทำ quest ก็ได้ไข่มาก็เลยได้ฟักไข่ไว้อยู่สี่ลูก เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า อุ้ยตัวนี้มีแล้วอ่ะ ตัวตุ่นอันนี้ ฟองนี้จะได้อะไร หู ได้กบ กบฮิตสีน้ำเงิน แต่ว่าเรามีกบเขียวอยู่แล้วนะคะ อืม ดูซิกบเขียวเหมือนว่าทุก สิบเก้า นาทีจะ random การโตแบบว่า advance ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม วางไม่ได้นะ เดี๋ยวเราเก็บกบเขียวก่อน ลองวางดูซิ เหมือนกันเลยทุกคน passive อันนี้จะเวลาน้อยกว่าที่ สิบสี่ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฟองนี้ ได้กบเขียว อันสุดท้าย ได้เหมือนเดิมค่ะทุกคนกบน้ำเงิน size mini แถวนี้เหมือนจะมีแต่น้ำแข็งนะ แล้วก็ นี่ไงเราจะเจออ่าแสงสีม่วงๆตรงข้าวโพดนะทุกคนติด mutation อุ๊ยกระเป๋าเต็มแล้วอะเราเอาอันที่เก็บมาเมื่อกี้ไปใส่ก่อน จะเป็นแบบว่า daffodil ห้า point เย้ ได้แล้วนะคะ ถุงสุ่มเมล็ด มาดูกัน คล้ายๆแบบ daffodil นะทุกคนแต่เขาจะเป็นสีม่วง เก็บแล้วหายเลย ใช่ไหมอันเนี้ยอุ๊ยอันนี้ได้มิ้นท์นะคะ Moonflower ดอกจัน อันนี้ทุกคนดอกจัน คืออะไร มา อันสุดท้ายแล้ว Star Fruit มะเฟืองทุกคน เราเอามาปลูกตรงไหนดี อืม รู้สึกว่าส่วนมากกระเป๋าเรานะคะ จะเต็มไปด้วยสารพัดสัตว์เลี้ยง ไม่ค่อยได้เอาไปขายด้วยนะพวกเนี้ย เออ หรือว่าเราจะเอาแบ่งให้คนในเซิร์ฟดี อ่ะ เอาไปกันคนละตัว เราจะมาเก็บมะม่วงกันต่อ อู้ อันนี้ ทองคำเลยอะอ่ะให้เบคอน ให้เบคอน คนอันนี้ติด moonlit แน่เลยสีดำๆเนี่ย โอ้ แล้วก็เป็น golden ด้วย เอาไปดูราคาก่อน สิบสองล้าน เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนละกัน ดูเหมือนว่าข้างบนนี้ลูกมะพร้าวของเรานะ มีม่วงๆติดเราก็ไปเก็บไม่ถึงนะทุกคน เดี๋ยวจะลองขึ้นไปเก็บบนต้นมะม่วงเอาเท่าที่ได้ละกัน ฮึบ ฮึมฮึมฮึม ตรงนี้ตรงนี้มี อ่ะ ส่งดูก่อนได้ไหม โอ้โห เหลืออีกสามพอยต์จะได้ไข่อีเวนต์มา มีตรงนี้ด้วยนะคะ สตรอเบอรี่ตรงนี้เราปลูกไว้ ว้าว ได้มาแล้วสามฟอง เดี๋ยวเราเอามาวางไว้ฟักรอ ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงเลยทุกคนกว่าจะเปิดออกได้ เดี๋ยววางอันนี้อีกอันนะคะของ Legendary องุ่นอันนี้สวยจัง ราคาเท่าไหร่ หนึ่งล้านสาม โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอตัวเก็บไออันที่ชิ้นที่มันติด mutation ก่อนนะคะ
A few moments later.
อ่ะตอนนี้เราก็ได้มาพอสมควรที่จะส่ง quest แล้วทุกคน มาดูกันว่าเราจะทำได้ถึงนกฮูกหรือเปล่า โอ้ ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า พอยได้มาแล้วนะ อุ๊ยน้องอ่ะ อุ๊ยทุกคนฮอนกฮูกตาโตเวอร์ เด็กๆทักทายเพื่อนใหม่เร็ว อุ๊ยน่ารักมาก เดี๋ยวต้องดูนะว่าน้องทำอะไรได้บ้าง ขออนุญาตเคลียร์หน้าบ้านแป๊บนึงนะคะ รกมากๆเลย ดูเหมือนว่าต้น Candy Blossom ของ Event Easter Egg เนี่ยจะขายได้ราคาดีอยู่นะ ณ ตอนนี้ทุกคน เสียดายมากเลยเราได้มาแค่สามต้นเองที่มีเก็บไว้เนี่ย รู้สึกเสียดายมาก เพราะว่าช่วงแรกๆล่ะ เราไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะคะ แบบมาเล่นแล้วก็หายอะไรเงี้ย ทุกคนเหมือนว่าถ้า quest เสร็จจะ reset quest ทำต่อได้นะคะ ใช้ใช้เหรียญ หนึ่งพัน ล้าน reset quest ใหม่นะ หนึ่ง billion สำหรับใครที่เงินเหลือนะคะ รวยมากแล้วก็ ทำ quest อะไรเสร็จแล้วก็สามารถมาทำต่อได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าอยากทำอยู่นะ แบบพวกที่แบบว่าชอบเก็บมาลงเมล็ด เก็บไข่เก็บอะไรของอีเวนต์มาสุ่มนะคะ จะว่าไปทุกคนเราแบบไล่เก็บผลไม้เก่าๆมานี่แบบเพลินแล้วก็ลืมไปเลยว่า ลืมไปเลยว่ามีเมล็ดที่เราสุ่มมาก่อนหน้านี้แล้วก็ยังไม่ได้เอามาปลูก ตรงนี้ละกันเดี๋ยวปักไว้สัก ตรงนี้ อันนี้ Moon Glow Moon Flower องุ่นตรงนี้เพิ่งเก็บไปเองโตไวจัง อ่ะ เหมือนนกฮูกจะมี passive ที่ว่าทำให้สัตว์เลี้ยงที่ใช้งานทั้งหมดของเรานะคะ จะได้รับค่า เอ็กซ์ พี หรือค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หก ต่อวินาที โว้เจ๋งเลย เพิ่มเวลให้เพื่อนด้วยนะ เอาไว้ฟาร์มเวลไปปลดการใช้งานสัตว์เพิ่มแล้วก็ฟักไข่ด้วยนะคะทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนวันนี้เราก็ได้ทำ quest เป็นอันเสร็จแล้วก็ได้รับนกฮูกมาแล้วค่ะ ถือว่าแบบเนี้ย Grow a Garden นะ เพลินมากแล้วก็กินเวลามากๆพอสมควรเลย ใช่ก็คือแบบเล่นไม่ยอมออกสักที ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้จะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะ เกี่ยวกับซอมบงซอมบี้อะไรนี่แหละทุกคน ยังไงก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันไว้ด้วยนะคะ โอ้ผลนี้ออกแล้ว เหมือนดักแด้เลยอ่ะ หนึ่งแสน ไปจริงๆแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ